อันนี้คืออันนี้คือ อันนี้คืออะไรครับ ข้าวกับอันนี้ อันนี้คือจะทำเสียงครับ ซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
ชิโน่เลโอตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ คิดขับของโรงแรมใช่ไหม น้องเลโอขายอะไรครับ
ขายปัตตื้อตื้อ
น้องเลโอทำอาหารเป็นไหม
ไปกัน
โอ้โห เป็นไง
แม่โอ้ขอเอาไปจะจะเอาอันนี้บอลไป
เอาไปทำอะไร
เฮ้ยพิซซ่า มีไข่แถมด้วย โอ้ลบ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 แล้วจะทอดก่อนไข่อ่ะ
ซีโน่เลโอคุณแม่เขาสั่งอะไรครับ
สั่งพิซซ่าไม่มีพิซซ่าเลยจ้ะไข่ดาวแม่ใส่พิซซ่า
พิซซ่าไม่มี
เสร็จแล้วใส่จานก่อน นี่ไข่ดาวไข่ดาว เอาไปเสิร์ฟเอาช้อนก่อนช้อนก่อนเอาเอาอันนี้ด้วย
น้องเลโอครับอันนี้เมนูอะไรครับ แม่ อ้าว
นี่อะไรครับเมนูอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะทำมั่วๆนี่เอง
อ๋อแล้วมันจะกินได้ไหมครับ
โอ้โหพ่อค้าเขาทำมั่วๆ
อันนี้เหรอซาลาเปาเหรอครับเนี่ย ซาลาเปาอ๋อต้องคีบอย่างนี้เหรอครับ
อ๋อมีซาลาเปาด้วยอ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะ
มันโถ
มีแต่ผักอ่ะ
โอ้โหมีแจกข้าวโพดแล้ว เอาน้ำไหมคะเอาน้ำไหมคะ
เป็นพ่อค้าใจดีใช่ไหมครับ ไหน
เอาไปน้ำน้ำเอาไป
โอ้โหพ่อค้าใจดีมาก บริการเต็มที่เลยอ่ะ
เอาไป เอาอันนี้ผลไม้นะ
อันนี้คืออะไรเอ่ยเนี่ยปุ่มเยอะแยะไปหมดเนี่ย อันนี้เขาใช้ทำอะไร
ปุ่มน้ำ
ปุ่มน้ำแล้วก็
ไม่ใช่อันนี้คืออันนี้โคหานี้อันนี้ปุ่มเทปอันนี้ปุ่มหัวเล่อันนี้ปุ่ม อะไรอะปุ่มอะไร ปุ่มอะไรอะไม่รู้ เราต้องกินแล้วก็ เอาให้หมดเลยใส่หมด
ลูกค้าเขาจะกินหมดเหรอ โอ้โห
แล้วเราเรา
พ่อค้าใจดีมากเลย
พ่อค้า แล้วลูกค้าต้องกินอะไรก่อนคะมันเยอะมากเลยครับ
กินอะไรก็ได้
ฮะ
ตามสบายเลยค่ะ
โอ้โห
พ่อค้าใจดีมากอุ้ย
เฮ้ย
มีนักดนตรีด้วย
ร้านนี้มีดนตรีให้ลูกค้าฟังด้วยนะ
อยากกิน แล้วแล้วออกมา
ลูกค้าง่วงนอน
ฉันจะเก็บฉันจะเก็บเอา
ลูกค้าง่วงนอนแล้ว
เก็บแล้วเก็บของแล้ว
อ้าว โอ้ดนตรีไม่จบเลยง่วงนอนแล้วโอ้ เอายังไม่ได้กินเลยครับพ่อค้า
ไม่ต้องกินครับกินช้า
อ้าว
โอ้ my
ทำไมพ่อค้าพูดอย่างเงี้ย
พ่อค้าใจร้าย
ฮะ โอ้พ่อค้าใจร้าย พ่อค้าแล้วกี่บาทล่ะครับ
พันห้าบาท
ฮะ ทำไมแพงจังอะ
พันห้าบาท
โอ้พ่อค้าโหดมากลูกค้ายังไม่ได้กินอะไรเลยคิดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
โอ้โหแพงมากเลยนะ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านขายส้มคุณ
เดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันดีกว่าร้านนี้ไม่ไหวละ พ่อค้าใจดี
โอ้หิวหิว โอ้หิวมากเลยครับขอข้าวผัดกะเพราไข่ดาวครับ ฮะมีไข่ดาวแล้วเหรอ
โอ้โหพ่อค้าทำเร็วมากอะ
รู้ใจมากเลยครับพ่อค้าใจดีเหรอเนี่ยโอ้ อันนี้มีอะไรครับ ซาลาเปา โอ้มีน้ำชาให้ด้วยนะครับขอเทน้ำชาก่อน โอ้หิวมากเลยครับ มีข้าวโพดให้ด้วย
ฉันช่วยมา
มีขนมจีบให้ด้วยโอ้ติ่มซำเหรอเนี่ยอ๋อ
ฉันช่วยมา ใช่ มาอันนี้คือผลไม้
ผักครับผักครับผลไม้มีอะไรบ้างครับขอใส่ซอสได้ไหมครับพ่อค้าใจดี
มี แครอทแอปเปิ้ลนี้
อืมอันนี้อะไรครับ
อันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับ
ต้องกินกับอันนี้ อันนี้คือจะอันนี้คืออะไรครับ
โอ้ยโอ้กระท้อง
อันนี้คือรสสตรอเบอรี่ไม่ใช่ซอส
ค่ะอิ่มแล้วครับเท่าไหร่ครับพ่อค้า
ไม่เป็นไรมีเงินนะ แค่ตัด
มีเงินครับ
โอเคให้ฟรีไปเลย
ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อค้าร้านนี้ใจดีมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
น้องๆครับคลิปนี้ก็จะมีพ่อค้าใจดีกับพ่อค้าใจร้ายนะครับ
คลิปนี้ก็เป็นแค่การแสดง
เอา
พ่อค้าใจร้ายกับพ่อค้าใจดี ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอยูทูบนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าทำกินนะคะโอ้ยอย่าทำกิน
เพื่อนๆอย่าทำตาม
เพื่อนๆอย่าทำตามนะคะเพื่อนๆอย่าทำตามนะครับอันนี้คือสิ่งไม่ดีนะคะบ๊ายบายมันเป็นแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ